ไม่ใช่แล้ว จริงเขาเลย
กินก่อนค่ะ ให้กินก่อนค่ะ
พ่อพ่อ
ป้อป้อสิป้อป้อ
เขาพูดช้าๆชัดๆนั่งหลังตรงด้วยนะ ไหนป้าปุ๊กคะ พ่อพ่อ
ป้อป้อเห็นไหมเขาพูดป้อ
เวลานั่งดูการ์ตูน
เป็นกุลสตรีค่ะ ยังไงนะ
คอยื่นมาข้างหน้า
พ่อพ่อ
ไอ้บ้าไอ้บ้า ทำท่าใหม่สิ ทำท่าใหม่สิที่รัก เร็วๆเกียร์น่ารัก
เนี่ยนะ นั่งสวยๆเนี่ยให้เมียทำ พ่อพ่อดิลูกพ่อพ่อ
ตรงนี้
พ่อพ่อ
พ่อพ่อ ยิ้มหวานเลย
พ่อพ่อก่อน
ไหน ไอ้บ้าพ่อพ่อ
พ่อพ่อก่อนเลย นี่
ไหนอ่ะ